นี่ วันเลี้ยงอยู่
สวัสดีค่ะทุกคนไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมงาน
ครับ
เตรียมทีมกองเตรียมอย่างทุกคน กำลังช่วยกันทำงานนะคะ
โอ้เดี๋ยว นี่ไม่นักร้อง
คืนนี้แน่นอนจ้า
นักร้องไม่กรรมการอีกหนึ่งตัว ไม่ร้องช่องห้า
น่า ประกันเนาะ
กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเซตหน้ากล้องกัน
สี่ตัว
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
ครบ ครบเหรอ
วางไป เข้ามา
สายซูมไลฟ์กำลังเตรียม ของนะคะ อุปกรณ์ไลฟ์สด
เห็นได้ไหมยอง
เห็น
ได้ไหม
ยังได้ไฟเว้ย
ใส่อยู่ครับ ไปอยู่ไหน
อยู่ข้างนอกครับถ้าเดี๋ยวไม่ใช่
เอามาใส่ยูน
ตอนนี้ไปแล้วมัน
ชิมห้องเข้าไป
เนี่ยน้ำโป่งตัว
ไปจ้ะ
ใส่อยู่
ถ้าต้องมีไฟวืบวับ นี่เนาะอ๋อลืมไปคนต่อไส้ไปนี่นะเนาะสอดสาดมาก สวัสดีพี่แต๊กค่ะ มาเด้อมาเด้อ ได้ยินว่าเดินสายไป งาน
เอิ้นไปดังวะ
ยัง เดี๋ยวบอกแล้วบ่
อยากหูช่องนี้มันใส่ได้มั้ย
มาฉันจะเจอไหมมา ฉันจะลองให้ฟังก่อนนี่
ลองไหม
ทิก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 ต้องไปช่องนี้วะ
ไหน ไหนไหนจะส่ง
ช่องไหนบ่ได้วะรู้นั่น
อ๋อยังพี่
ทิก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 
มาตัวหลังใส่ให้ก่อนบ้าง ไม่ร้อยฉันนั่น
เอาไว้ให้เจ้าใส่ก็ได้จริงๆไว้ว่าเอามาเสียบเพิ่ม
เออ
ที่ห้องอีกว่าอยู่
เดี๋ยวฮะ เออมันจะมีตัวหนึ่งอะเนาะห้องอีอยู่ ช่องไหนวะ ตัวนี้บ่ต้องว่าตัวนี้ห้องอีวะ
เป็นน้ำไม่เป็นน้ำเหมือนสาย
ตัวนี้ของพ่อแล้วมันบ่
บอกของไฟอ๋อมีพอ
มี ตัวนี้
ตัวไหนมันห้องอีกวะมันนั่นวะ
ไม่บอก
แม่นไหมอ่ะ
ตัวนี้มั้ง ตัวเปิดพิษได้นี่
วันนี้ซื้อตัวเพจซันวงศธรค่ะเดี๋ยวหนูปักหมุด
มันลอกออก
ว่าเสียบ
ให้นะ
เสียบไปแกล้งเลยหนาตู้ของ
เข้ารอเลย
มัน อีก
แค่ตีแค่แกล้ง ครับ อะไรครับนี่
บอกไม่ถึงแท่นเดี๋ยวป่ะนี่
มันมีอีกตัวหนึ่งอะมันน่ะก็เลย
ตัวนี้นะตัว
วาง
ได้เงินบ่
เปิดปิดนี่
บอลบ่บังกันบ่
เอามึงเดียว
ก็เลยเปลี่ยนอ่ะ
บอกมันต้องเขามาการตรงตัวนี้เด้เพราะว่าให้เพิ่นได้เปิดได้ปิดนำ
เนี่ย
เพราะ
ต้อง
หาระว่างลงนะ
เดียวสามตัวเลยได้นี่
สิน้องคือบ่ดัง
แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ
เสียบไปเลยนี่ โอ้โห รั่วรั่วที่ต้องรู้
เดี๋ยวพยายามเหมือนบรรยากาศ ตอนนี้เราพวกเราก็เตรียมงานแบบอันนี้กันนะคะ
เช็ค เช็ค
ถ้าไปเอาจออยู่ในหันมากก็ได้เด้อโอ้
เช็ค
จอที่อยู่ในห้องนั่น
ทดสอบสวัสดีครับ
แล้วก็จะ
เดี๋ยว
ไปเอานั่นโต๊ะน่ะมัดกลางผิดที่ล่ะ โต๊ะอยู่ข้างหลังน่ะโต๊ะแคมปิ้งหน่อยน่ะ แมนอยู่ข้างหลัง แคมปิ้งน้อย
นี่จะอ่านครับว่า
มันมีสองชุด อยู่หันละอันนี้น้อย เขาก็เอาอันอยู่ในรถ
เช็ค เช็ค
รอแล้วจ้าขอบคุณค่ะ
ทดสอบ
ที่วินตัวไหนครับ
ทดสอบ
หืม
ที่วินตัวไหน
อันนี้ก่อน
ที่วินตัวไหน
ทีวีใส่ตัวอยู่ในห้องคุณ
ตัวหน่อยวะ
ไอโอต้องไอโอไปเปิดอันเพราะว่ามันอยู่ในห้องอัน ตัวหน่อยก็มือนั้น แต่ว่าตัวใหญ่ขึ้นกันแหละแต่ว่าตัวหน่อยก็มือนั้น
ตัวนี้มันเหมือน 64ตัวนั้นมัน62นะมันหน่อยกว่านะ
อะไรกัน เอาไปดอกนั่นแหละเอาแล้วพอดีนะผม
ไม่กันเมื่อไหร่
โอ้ยเกิดอะไรเลย
หลายเติบอยู่น้อยก็กันจักกันนั่นอยู่ ทุกคนอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดตอนเย็นนะวันนี้แล้วเด้อ
เราเปลี่ยนนะเราถือว่าเบาๆแล้ว
อะไรซันวงศธร แพรวพราวเป็นนักร้องหรอ เอาไหมกันนะ แพรวพราวเป็นนักร้องเหรอวะสันเอาไหมดู เดี๋ยวเราอ่าน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนอ๋อทีมคนสร้างเพิ่นคือสุ่มแท้เนาะก็สิสุ่มตัว เพราะสุ่มจังไดเพิ่นไปซ้อมอยู่บ้านเพิ่นพุ่นเนาะ ซื้อตัวแล้วจ้า ขอบคุณนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียม งานเพิ่งตื่นยังไม่เข้ากลุ่มเลย แพรวพราวเป็นนักร้องเหรอวะสัน <laughs> มีคนถามว่าแพรวพราวเป็นนักร้องเหรอสันวินน่ะ ถ้าสิว่าจังไดเนาะ แพรวพราวน่ารักมากเลยอ๋อแสดงว่าเพิ่นบ่ฮู้จักอีหลีพี่น้อง ก็สิเพิ่นสิบ่ฮู้จักอีหลีนั่นล่ะซะ ผู้ใดมาผู้ใดมา รถสั้นบ่
บ่ครับ ผู้ดีเลย
แคมรี่ แคมรี่หรือหยัง อ๋อ คิมเบอร์รี่ผู้ใดพี่นุ้ยเหรอ
คือรถพี่หนุ่ยครับ
ไม่พี่นุ้ยก็ไอ้นั้นไหมน้อง อาจารย์อันหรือเปล่า โอเคทับไลน์ กำลังสิจัดแจง มองนางชมมองนางกินมองนาง
เอาตังค์มาเลยครับผม
เตรียมการเตรียมงาน แม่นตั้ง
จอเอาไว้ที่เก่าอยู่บ่ครับ
แม่นเอาไปหั่นจอไปหั่นคือเอา เออไปสิละ
เดี๋ยว
ไปสิก็ได้
หาก็เจ้ากินก็เจ้าทิ้งครับ
แม่นไปสิละ
ทิ้งไว้ขาวๆ
ฮะ พี่นิ้งไม่เนียนขอบัตรพี่นะจ๊ะประสานบอกคือดอก หนูไม่ได้เป็นนักร้องจ้าหนูเป็นหมอลำ น้องเป็นหมอรำจ้าน้องเป็นหมอรำ แม่โอกำลังจะ เตรียม ของนะคะทุกคนรีบเข้ากลุ่มเลยนะรีบเข้ากลุ่มกันเยอะๆนะคะ โอ้เสียงเขาคือบ่มีเนาะ เสียงแหบเสียงแห่ง
เอาเลยนี่มันบอกเอาทอดครับเอาหนึ่งของเตาเลย
เอาหมองเก้าเออไม่พูดละ
แต่แม่ขอโทษครับ
โทกทัด
ตัวครับ
โอ้ตายตายตาย
ตัวครับตู้เย็น
ฮะ
โอเค
ห้องศัตรูเล็กๆเอียงก็
พ่อเราไม่เองครับ
เออดี
ถ้าเจ้าภาพครับ
หมายถึงว่าห่อเรามาเอง เฮ้ยกับเรากูนั่นละ
ผมซื้อไว้ให้ผมขึ้นเลยเรากินผ้ากันกินขึ้น
ขี้ลายแท้ กินบ่เบิดไม่ขี้ลายแท้
บอลมันเตะที่กันนะ
ฮะ อ๋อวันที่7กลับก็ได้เพราะว่าจะบ่ได้เฮ็ดหยังวันที่7ก็ไปอัน
หกก็ไม่ยังไง
บ่มี
ไปจะได้เดินทางมือเสาร์ละ
เออ
เพราะว่าฮะ
ไม่ยัง
เมื่อนี้ เพราะว่าคันนั้น เล่นแล้วเมื่อข่อยบ่ไหวดอก
ไปเอาตัวคุณอะไร
ต้องทักใหม่
ได้ครับ
รถใครเนี่ย
ไหนเนาะทุกคน ห้องสตูเล็กๆของเรานะคะใช้ประโยชน์ให้ <laughs> ใช้ประโยชน์สูงสุดจ้าทุกคน
ก็อีกตู้นึงพอดีครับ
Example ตู้นึงอย่างล่ะพอแล้ว เอาซ้ำนี่ละ
เออก็อีกตู้นึงอีกตัวพอดีครับ
คอยล่าได้บ่มือนี้บ่ได้จ้าบ่ได้บ่ได้บ่ได้ล่าบ่ได้จักมือดอก ทีมโค้ชสั้นเพิ่นก็มั่นคักเด้อมั่นเอิกมั่นใจคือหยังนี่เด้ เพิ่นมีคะแนนนำไป1คะแนนเนาะ
คิดว่า
นั่นก็
กองสายลม
เอาความมั่นไปก่อนเนาะจ้า ห้ามขาดห้ามลาห้ามมาสายค่ะทุกคน ห้ามขาดห้ามลาห้ามมาสายจ้า บ่ได้ก็สิได้เข้าตัวบัดนี้ว่าซั่น <laughs> บอกว่าโคซันไม่ต้องมานะไปนานๆไม่ต้องมาเพราะว่าพวกเราก็ซ้อมกันอยู่นี่ เขาก็ซ้อมกันอยู่นู่นเนาะ เขาก็ต้องให้เกียรติกันทุกคน ให้เกียรติกันให้เกียรติกัน ตัวสันตัวสันตัว วันนี้ก็เมนู ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ข้าวเหนียวหมูทอด แล้วก็ผัดหมี่
ก็
โอ้ปวดขิ้ง โคซันเก็บความลับดีแท้สั่นแล้วบางทายรูปลงแบบโปะ หางเครื่องกับใส่หัวแบบหัวสูงเนาะ แดนเซอร์หางเครื่องเพื่อกับสินั้นซ้ำสิ่งกับหัวสูง
เอา
โจทย์หมอลำซิ่งเจอกันเลยโจทย์หมอลำซิ่ง ทุกคนมันโจทย์รอบนี้ก็จะเป็นโจทย์ ลำซิ่งโจทย์รถแห่ โจทย์เพลงสลับเพศ โจทย์เพลงใต้ ขอย่างไปไก่บ่ได้เพราะว่าเขาซ้อมกันอยู่ขอยันมูเจ้าเห็น เพราะว่าเราเก็บเป็นความลับ มีเวลาซ้อมกันแค่1 วันอีกเช่นเคย
ไปเข้าบ้านเถอะ ไป
รอบนี้สนุกแน่ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่าพลาดนะคะ เข้าห้องประชุมด่วนค่ะ ทุกคนเข้าห้องประชุมด่วนค่ะได้หรอปะ
ว่ามีขา มันเป็นหอยมาก
อ๋อคือจะเอาตัวเก่า
ก็แล้วหอยยกมากสิหาวิธีพิงเอาเหรอ
อ๋อเออพิงเอา
พิงเอาน้อง
พิงเอาพิงเอา
มีหอยเสียวอ่ะ
ขวาขวา ขวา กลาง
ให้บ่อยากไปนอนฟ้าขอกลุ่ม รีบเลยนะคะ วันนี้โคตรก็สิแต่งตัวสวยๆขึ้นกันล่ะ แต่งตัวสวยๆ มันเป็นแบบหอยมันบ่
โอ้มันไฟ
ว่าจะไม่เข้าอดไม่ได้อีกแล้ว โอ้ เลิศ จอ ไปเอามาตาใส่ละเล็กอันนี้
ไปที่นอนห้อง ไปเอาสายลัดเข้ามันโอ้โมดิฟาย
โอ้ยเสร็จออกดีๆเนี่ยเด้อมนอกโลกอยู่ จัวโทรทัศน์ไหม วันนี้แสดงที่ไหน วันนี้อยู่ที่บ้านค่ะ ว้า แจกโบนัสกลุ่มปิดไป เดี๋ยวจะสุ่มแจกให้นะคะ บอกคือดอก เดี๋ยวเพิ่นซื้อว่าสันเนี่ยซื้อแจกผู้อื่นพร้อม ทำทาบอกซื้อๆนี่แหละ สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีนะคะ